อีหยัง
พี่น้องมาหลายๆนี่เพิ่นมาเบิ่งหยังมาหูบ่
เบิ่งหยัง
เขาก็มาเบิ่งเพชรกับพ้อยเด้
ไปเพชรกับป้อย
บาดบาไปนะแม่
มึงกับกูมันต้องเป็นน้องเพชรน้องพลอยเลย
น้องหยัง
น้องเป็ดน้องปอบ
เอาก็ที่ว่าน่ารักคือกันเอาต้อง ขอบใจจ้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเจ้าคือซับแท้ เออโอ้ย
ตรงเนี่ย
พระพระไม่นี่ไปขี่เขาเฮ้า
เป็นอย่างก็สิพาเราไปขี่
บ่มีของข่อยน้ำติ
โอ้ย
กลัวจะได้ไปหอดใส่ระบักผ้าในกระได
ท้องเราไล่ไหลอุ้ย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 
โอ้ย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 เฮ้ยฮัลโหล
เออกูว่าแล้วราศีจับปนี้ต้องเป็นเมียฝรั่ง
ฮัลโหล
สังเกตง่ายๆเมียฝรั่งนี่ก็บ้ากับเกียร์บ้าหรอวะ
ก็ได้
ฮัลโหล What's your name มาแต่บ้านได้ ปาดรถเป็นแต่ผู้ใหญ่เป็นแต่ผู้มีถ้วยแต่ตัว
เออ you you uh, I am a good my coach
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยฝรั่ง ก็แค่
ที่แปลกมึงเอ้ยเขาไม่ได้ว่าจังสั้น
ฮะ
เขาว่าบดโถโถ
กระดอนต้นทงเมมันติคอมเมนต์ตัวนั้น
เอาบอกเอาบอกเป็นฝรั่งสิ
มาบอก
ขอบ thank you very much อาสแปงพัน
แอบยี่สันดาน
เอากัน มึงก็อยากได้คือตัวแล้วกำลังโตเขากำลังโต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  โต พอแม่ฝรั่งขี่ลงตัวหน้ามึง
อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะเอาเงินให้ลูกไอ้เต้าได้เก็บของไหนปวดไหนเศร้าเก็บเศร้าปวดเด้อ
อวยพร
อืมช่วงมาท่านไหนกันนั่งเก็บดังปวดอยู่
รถแจ่มแท้
เดี๋ยวนี้แก
รถเย็นดีอีโต้ง
ห้า
ที่นั่นฝนกับห้ามเข้าเรื่องนอนเออ ทีนี้ว่าจีเหลียว่าเอา
นะ เออนอนก่อนเด้อปีนี้นอนก่อนพักผ่อนจะเสนอหนามาเด้อ เออ จะสมันมีกระลาแก้งแก้วที่หนึ่งเด้อมาปีนั้นจะกูตกตุ่ม
ตรงที่ใส่
ตกอยู่ทางหลังนี่ดิ
เอาเงินจากแม่ขอบคุณแม่คุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มึงก็ได้แบ่งหน่อยมึงก็ได้แบ่งซ้ำ
ก็ยากได้ตรง
จังใด
ไปโบ้มเอา แล้วมันกระสู
โอ้ย
แม่แล้วมึงบอกภาษาไทยบ้านเพิ่นบ่ได้คือกูกูบอกภาษาบ้านเพิ่นได้แม่เจ้าคือซับแท้
แม่เจ้าคือทราบแท้ มึงหูบ่ว่ามือนี่เป็นบุญนี่หยังมึง
พูดหยัง
เอาบุญเข้าสาก กูเริ่มอยากอีกบัดนี้
เขาโอ้ย
กูว่ากูจะมาพ่อกูยังมาพ่ออยู่ หมุนผู้หมุนเขามากกว่านี้กูยังมาพ่อที่เรา เมื่อนี้เทศกาลบุญเข้าสากทางบ้านเขาบุญเข้าสาก
ยายหยังสมุนเขามีแก๊บค่ะ
แจกจังได
เอาทุกแก๊บกับสิบ่ตายนี่สิซุ่มนั่นก็สั้นแก๊บออกด้วย
เจ้าอยู่ในนี้มึงเห็นบุญทางออนไลน์สิเดี๋ยวนี้
ทางออนไลน์ทางเงินอย่างเดียว
ทางเงินอย่างเดียว
ที่ไปมันสักแตกยังบ่มาบอกเลขกูจะเคลียร์
บุญไหมไม่แท้
บุญหัวกูไปยังไม่ใช่บาทหัวปอดมันอยู่หัน
เพราะบ้านเลขออกกูก็หาแนวยาไม่กินไปซุ่มผีซุ่มสางอยู่ข้างทางกิน
เออ นั่นล่ะ
ไปหาแล้วกูก็เลยขอเลข
เออ
บอกเลขกูตัวไหนหุ่นจักบ่
ตัวไหนล่ะโต
บอกหกหก กูก็ทื่นแล้วแม่งเบิดมั่วหน่อยตัวหนึ่งผลตัว ออกมาบัดหกหกสอง แต่วันนี้กินกูไปยายไปข้างทางกูไปกวดเคลื่อนเหมือนได้ค่ะ
เขาบอกให้กินแล้ว
บ้าจะสิสิแตกกูวางสิบอกเลขกับว่าถือกูวาง
แม่นอยู่ แค่จีแดกหาจะแตกอย่างละคันบอกเลยก็ถือ
อืม เอา เอา
ท่านจะเถียโต
เอาเป็นอย่าง
มึงจะมาสอนกูให้กูมาก็พูดคนละฝนตกแล้ว
นั่นเห็นบ่
เอาแม่กูว่าฝนตกมานี่ซุ่มอยู่นอกโดมก็สิเป็นแงกันอยู่ในโดมเนี่ยมัน มันซุ่มอยู่ในโดมก็สิจมได้บ่อยู่ตรง
ล้างไก่
มันจะสิแงกับไม่แงเดี๋ยวกินจะจะสิแงอยู่
อีดังเอาอีดังก้ามันไปจังไหนจะได้สิว่ามันจะบอกสู้กูฟังเบิ่งกันนะ
ยับเอากัน เอามันบ่เห็นบุญเห็นท่านจักเทียมึงจะพากูบอกพื้นมันไหนกูเห็นบ่มาบอกพื้น
โอนเอามึงมาบอกพื้นคนอี
เออมันเป็นไงหลายอย่างว่าสิเห็นบุญเห็นท่านจักเทีย
อืม
คือมันถือสาถือศีล
เออ
ไปวัดมึงหูว่ามันเอาอย่างไป
มันเอาอย่างไป
ต้มไข่สองหน่วยแก้ว
เอาเป็นประดับอีกแก
ปัดกลับขึ้นแม่แนวกินเต็มตาพ่อกับหงออก
ป้าป้า ป้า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 
มึงสังเกตมันบอก
สังเกตที่หยัง
พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่วัดเฮาบ่ได้พ่อสองเดือนสามเดือน
เป็นหยัง
มันเป็นพระเมืองไปวัด
ไปวัดเป็นหยัง เอามันจะไหนหู
บอกได้จังไหนกูก็ไปหาพระคือกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินผัวไหนตายผัว เป็นคนกินผัวเอาลูกเต้าเด้าได้มันนี่บ่
มีอยู่สี่คน
มีอยู่สี่คน
มีแต่ผู้หญิงอ่อยต่อย
มีแต่ผู้หญิงลอยต่อย
เป็นกะลีหีเขี้ยวคือแม่มา
เอาแสดงว่าเฮียนนี่เป็นกะหรี่บนเฮียนตีแจก
ถูกต้อง
เอามาปวดมาโพกกันเทบาดยักไปมันก็ไปเทียมเทียมมางามงามอยู่
แต่มางามงามแต่จะเป็นยังไงรับมาหนีแค่กูฟังก็เป็นภาคโบพื้นคนกูถึงประมาณเขา อีถือเนาะ
อืม
ไปวัด ก็ไปซื่อๆเลย
เป็นอย่าง
เขาพอขโมยเขาต้มขนมครับ
เป็นปานนั่นน่ะ
ไม่กลับมาแล้วมันไม่ได้มากินนะคะ
จังใด
ไปขายตอนอยู่มีหมาค่ะ
เป็นปานนั่นติเจ
เป็นนั่นที่หนี
เอาโพดโพดตะเว้ย
มึงไม่อยากเบา
เอา
มึงมาชวนกูบอกกู
อะไร
ขอแหละ คือว่าได้กินข้าวสากคือเราขวนคน ยิบขาจิยิบขาคนงามกูติ
ใหญ่ ใหญ่ คอยหามมันจะได้กินโตบอกว่าอย่าบอกพื้นเจ้าอย่าบอกพื้นเจ้ามันเบาผู้เดียวบอก เออมันว่าเจ้าบ่ดีมันอิจฉาเจ้าว่าเจ้าได้ผัวเด็กน้อย
เอาได้ผัวได้หน่อยมันก็ดีเนาะ
ดีมองใดเดี๋ยวนี้
เด็กผัวได้หน่อยมาพักแน่ๆเบิ่งบักจอกเกอร์บักจอกเกอร์แม่ มันเพื่อนมานอนน้ำกู หาเพีย
ป้าดมันเสื่องเจ้าหาเพีย
มันลุกไปเที่ยว ไอ้ว่าได้ผัวผู้เฒ่าได้ล่ะผู้ละคนน่ะนะได้ผัวผู้เฒ่านั่นกินเหล้าฉันขอเงิน คนบ่มีกันแน่ ผู้เฒ่ามันเนี่ยเลี้ยงกินขึ้นบักเขียด
เอาเราเอา
โอ้ย
อ่อนนะ
โอ้ย ที่นกสองหัวมึงเอ้ย
ต้อง
เนี่ย
เอา ต้อง
ยัง มาแต่ไหนอยู่
หอดย่ำแก่ละเด้เท่า
แก่อีหยังอีก
จักขวดหน่อยเนี่ย
กูว่าแล้ว
หิวแล้ว
บอกว่าท่านได้เขียน
ที่แล้ว
มีร่างสังหรณ์แล้ว
เออ
มึงจะมาขอแก้ขออย่างที่นี่กูกำลังจะมาทำบุญกำลังจะมาหาไส้บอกไส้บาท
เออใส่กระจังใส่มันจัง
กินแต่ค่อยกินเนี่ยสามารถกวนกูไม่ได้นี่เข้าใจบ่
โอ้ ยมันหิวแม่เฒ่ามัน
กูบอกว่าจะสนับกูมากูบอกว่าจะสนับกูมามันก็โกรธกูโกรธกันแท้
โอ้ ผู้จักว่าคนที่เป็นลมแดงแล้วเนี่ย
นอกจากมึงตายอยู่หันมึงเห็นว่าตุ้มไผ่เขาวงน่ะเขาหูจักพวก
จุกจะบาดเออเฒ่าเว้ย
มึงจะมาจุกจังบาทอีหยังมึงใส่บาทจะสมัครกวนกู
โอ้ย
เฮ้ยไอ้มันมาคุ้มมาขอเงินกินเหล่าจังสี่เลย ว่าสิมาใส่บาทพระจะไปตายเมียไปย่ำไหนสิมาเพชรสีให้จังไหนกู
โอ้ เดี๋ยวไปตรงไหนพาให้จะเอาเงินมามันเถอะ
เอาค่อยเอากูเห็นคุณสักก่อน
โอ้
จะจะโพดจะจะโพดข้างไหน
ที่ตายแล้วเนี่ย
โพดโพดซะเลย มาตายยังก็สวย ม้วนก่อนเจ้าค่ะ เว้ย มันตายยังก็สวยแต่เขาบอกว่าตายโม่งพุน
ฝนตก ไม่มาเถ่ามาจังไหม
เอาไปเอาตะก่อน
โอ้ยเนาะ
หันไปทางพุน บอกผัวไม่ได้บอกพระ จะสารแน่ อยู่ซื่อ
อยากเห็นวะ
เจ็บแม่งนี่ โอ้ย
เอา
เป็นอย่างอีก
จังหน่อยนะลงแขน
มึงสิมาจะมาเรียกกันดิ
ตายแล้ว
ตายกันตาย กูจะใส่บาตรกูจะใส่บาตรจะสะเป๋ามากวนกูจะสะเป๋ามากวนกูไปนั่ง
พอกตังหน่อยนึงเลย
เฮ้ย บอกผัวไม่ได้บอกพระ เบาหวานที่แตกตี อยากจะไม่ได้นั่งแค่ เฮ้ย
จังหน่อยนะ
หนีหนีหนีจะเป่ามากวนกูก็จะใส่บาตรกันแหม
โอ้ ยเนาะ
กูมาทำบุญทำทานได้ดิกูกำลังจะมาใส่บาตร
มึงมา
มึงจะได้มาหาว่ากูมาพักมึง กูปวดกูโป๊กแท้กูจะปวดกับไปนะ ไปนั่งสักวัน
กำปัก
กูจะใส่บาตรสักวันเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆเขาที่รัก
เอา ใส่ละใส่ละเขา
ที่รัก
เขากูอยู่ใส่ละบัดนี้ แม่มึงเอ้ย
ใจเย็น
จะได้ไปอยู่พุ่น ไปวางโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เอาเปิดทำแม่ เสียวว่าเขาน่ะนะ วัดกัน
มันตกดินแล้ว
มันบุญหัวแล้วมันเลี้ยงก้อนเดียวนี่มันเลี้ยงก้อนเดียว วัดกัน
อยากเห็นหัวก็มาลงใส่
เจ็บแม่มึงนี่ เฮ้ย แล้วก็จะปาเขียงหรือเปล่า จะโยนแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ย หลวงพี่เจ้าขา ที่ฉันขอโทษเจ้าขามันหลุยเอาไหมเจ้าค่ะ เอาให้แม่นๆได้เจ้าค่ะ เออ
ปูม่นก่อนจ้า ม่นก่อนเจ้าค่ะหลวงปู่ สาธุโต
เป็นอย่าง
จะอยู่ใกล้กูหลายกูละแวง
ที่เป้าใต้เป้าแล้วนั่นเปียง
จ้าจ้าจ้าที่ใจอยู่
เฮ้ย
ปูสาธุเด้อผู้ขายกิจการลุงเรื่องค้าขายก็บ่ดับบ่ดีขายของบ่ดีจะได้หลวงปู่ หาขายหยังขายโล่งโส แต่ว่าเมื่อนี้คิดว่าจะได้ขายอยู่ละโสมหนึ่ง น่าจะได้ขายอยู่แต่ผู้ขาท่านแล้ว
มาแต่ใส่ก่อน
กอหมุนกอหมุน
โอ้ยเป้ามาตะกวงตะไก่ตะแค่
ลูก หัวฝรั่งส่งมาให้
มาตะกวงตะไก่มันเป็นตะไดบุญหลายอยู่ดอก
สาธุเด้อผู้ขาท่านไปดีขอให้โลกผู้ขาขายดีๆเด้อจ้า
มาแม่นแม่มึงสิ แต่กูซื้อเลขคือว่าแม่นจังซี่แม่
บ่เม่นจะไหนสมัยกูอยู่โรงเรียนกูสูดบ้านอีกกันเนาะ
เอาอีดอกไปเลี้ยงไปนั่งหนางางเพอเวออย่างโยหัน ว่าใส่ที่บาทน่ะนะ มาใส่ทำไม เอ้ย
พี่เน่น
เอา คือว่าแค่สั้นเนาะบัดนี้เนาะ พระเด้อนี่พระ
พี่เน่น
อย่ามาทูลพระ
พี่เน่น
อย่าเด้ออย่าเด้อ
โอ้ยป่านก็ยังคนบ่เคยกินกันเลยหรอ
กูมาแล้วมึงเสียกูไป
น้องยังจำได้เสมอเด้
อย่านะมึงเห็นว่ากูถืออยู่เป็นหยัง
สาบาท
พระกับพระก็ดิ
เฮ้ย พี่เน่นก็สิอันอันอันนั้นแท้
มึงล้างหน้าไป
ปอ
เห็นบ่นี่อีหยัง
ปะข้าว
เออมากูสิพาไปล้างหน้า
โอ้ยพี่เน่น เนี่ยกูโซ่ความงามของกูจะได้กินผักเน่น
กะหรี่เขาวงจะเป็นผู้งามจังสี่
สมก็เป็นกะลีไดโนเสาร์อยู่ดอก
แก
ตรง
เป็นอย่างไรกู
มึงว่ากูตายแล้วบ่ฮะมึงไปไหนก่อนนะฮะ
เสียงปรบมือดังๆครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตลกหมอลำใจเกินร้อย ขอบพระคุณเราอยู่เสียงปรบมือเป็นสีสันในการในงานกับงานมหกรรมภูไทยนานาชาติพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอเขาวงพี่น้องที่มาเที่ยวการเที่ยวงานค่ำคืนเมื่อนี้นะครับผมฝากหมอลำใจเกินร้อยไว้แน่นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผมเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่เก้านะครับนำข้อมูลข้อมูลฝากพี่ฝากน้องพี่น้องผู้ใดที่ว่าสามารถที่จะไปรับชมหน้างานสามารถซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะหมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักการเป็นทางการบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อความรักเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลกวนเสน่ห์ด้วยการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยโดยด้วยดีตลอดมานะครับผมด้วยความรักด้วยความ
มาจะใส่ของ
กอหมุนกอหมุน
อุ้ยมามาตะกวงตะไก่ตะแค่
หัวฝรั่งส่งมาให้
มาตะกวงตะไก่มันเป็นตะไลบุญหลายอยู่ดอก
สาธุเด้อผู้กาตั้งเป็นขอให้โลกผู้กาขายดีๆนะจ้า
มาแม่นแม่มันสิ ปากกูซื้อเลขคือว่าแม่นจังสี่แน่
บ่เล่นจะไหนสมัยกูอยู่โรงเรียนกูซูนบ้านอีกกันเนาะ
เอาอีดอกไปเลี้ยงไปนั่งหนางางเพอเวออย่างโยหัน ว่าใส่ที่บาทน่ะนะ มาใส่ทำไม เอ้ย
พี่เน่น
เอา คือว่าแค่สั้นเนาะบัดนี้เนาะ พระนี่ดิพระ
พี่เน่น
อย่ามาทูลพระ
พี่เน่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
โอ้ยปานพี่นางคนบ่เคยกินกันได้หรอ
กูมาแล้วมึงเสียกูไป
น้องยังจำได้เสมอเด้
อย่าเด้อมึงเห็นว่ากูถืออยู่เป็นหยัง
ฝาบาท
พระกับพระก็ดิ
อุ้ย พี่เน่นก็สิอันอันอันนั้นแท้
มึงล้างหน้าไป
บ่
เห็นบ่นี่อีหยัง
ปะข้าว
เออมากูสิพาไปล้างหน้า
โอ้ยพี่เน่น เนี่ยกูโซ่ความงามของกูจะได้กินผักเน่น
กะหรี่เขาวงจะเป็นผู้งามจังสี่
สมก็เป็นกะลีไดโนเสาร์อยู่ดอก
แก ตรงเป็นอย่างไงกู
มึงว่ากูตายแล้วบ่ฮะมึงไปไหนก่อนนะฮะ
เสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานตลกหมอลำใจเกินร้อย ขอบพระคุณเราอยู่สิบเป็นสีสันในการในงานกับงานมหกรรมผู้ไทยนานาชาติพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอเขาวงพี่น้องที่มาเที่ยวการเที่ยวงานค่ำคืนเมื่อนี้นะครับผมฝากหมอลำใจเกินร้อยไว้แน่นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผมเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่เก้านะครับนำข้อมูลข้อมูลฝากพี่ฝากน้องพี่น้องผู้ใดที่บ่สามารถที่จะไปรับชมหน้างานสามารถซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะหมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อความรักเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลกวนเสน่ห์ด้วยการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยโดยด้วยดีตลอดมานะครับผมด้วยความรักด้วยความ